ว่าน่าสนใจตรงที่คะแนนเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดได้คะแนนน้อยสุดแสดงว่าประชาชนเนี่ยเป็นกังวลประเด็นนี้มากที่สุดซึ่งจริงๆตอนแรกเรานึกว่าเศรษฐกิจนะคะแสดงว่าตอนนี้ปัญหาไอ้เรื่องยาบ้าที่ทำให้เกิดอาชญากรรมอะไรมันลงไปถึงรากหญ้าและพี่น้องประชาชนเยอะมาก
อืม เออ เออ ใช่เพราะว่าหลายเรื่องเอ่อความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเอ่อ
สารตั้งต้นคือยาเสพติด
สารตั้งต้นคือการติดยาเสพติดการไม่ดูแลเรื่องนี้เท่าที่ควรเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาในสังคมคือเราจะเห็นได้จากเอ่อ
อืม ค่ะ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในสังคมความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วการแก้ปัญหาความรุนแรงเอ่อมีน้อย
อืม ค่ะ
มันรวมไปถึงเรื่องของทางการเมืองคือความรุนแรงในครอบครัวเยอะขึ้นความรุนแรงในสังคมเยอะขึ้นเอ่อแล้วเขาประชาชนประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังมองว่าไอ้ความรุนแรงทางการเมืองก็ยังไม่หายไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ